วันที่ 20 เมษายน 2555 ที่บริเวณบึงสีไฟ อำเภอเมืองพิจิตร นายประวิตร ละออบุตร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดพิจิตร ได้ระดมเจ้าหน้าที่ประมงจำนวนกว่า 50 คน พร้อมด้วยเครื่องมือการจับจระเข้และรถเครนทำการจับจระเข้หลายสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในบ่อเพาะเลี้ยงจระเข้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรแบบเชิงธรรมชาติจำนวนเกือบ 100 ตัว หลังจากน้ำในบ่อเพาะเลี้ยงเกิดแห้งขอดจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งเพื่อเคลื่อนย้ายไปอาศัยอยู่ในบ่อเลี้ยงชั่วคราวของประมงจังหวัดพิจิตร โดยการจับจระเข้ดังกล่าวนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก มีทั้งจระเข้ตัวใหญ่และตัวเล็ก ตั้งแต่ตัวละประมาณ 10 กิโลกรัมจนถึงตัวละ 1 ตัน เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้รถเครนยกจระเข้ออกมาจากบ่อทีละตัว นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกมัดหางจระเข้ดึงจระเข้ออกมาจากโพรงลึก เนื่องจากในบ่อเลี้ยงเป็นบ่อดิน และในบ่ออากาศร้อนเกิดน้ำแห้งขอดลง จระเข้จะขุดคุ้ยดินทำเป็นโพรงลึกเข้าไปหมกตัวอาศัยอยู่รวมกันหลายตัว เพื่อให้มีน้ำและดินโคลนหล่อเลี้ยงผิวหนังของจระเข้ให้ชุ่มชื่นอยู่เสมอ เป็นการคลายร้อนโดยธรรมชาติของจระเข้ อีกทั้งเกรงจระเข้จะขุดโพรงลึกไปถึงบริเวณบึงสีไฟที่อยู่ติดกันกับบ่อเลี้ยงดังกล่าว อย่างไรก็ตาม ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดพิจิตรได้กล่าวอีกว่าสำหรับการเคลื่อนย้ายจระเข้ออกจากบ่อในครั้งนี้ นอกจากบ่อเดิมเป็นบ่อดินแล้ว ตัวจระเข้จะขุดโพรงลึกหลายจุด เกรงว่าจระเข้จะหลุดได้เนื่องจากดินในบ่อทรุดตัวลง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้นำงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจำนวน 5 ล้านบาท ทำการปรับปรุงบ่อเลี้ยงจระเข้ใหม่ เพื่อให้ได้มาตรฐานมั่นคงปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ด้วยการปรับพื้นบ่อเดิมเป็นบ่อคอนกรีตเสริมเหล็ก มีระบบการเปลี่ยนถ่ายน้ำ อีกทั้งปรับภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นให้เหมาะกับนักท่องเที่ยวมาชมจระเข้ดังกล่าว โดยจะใช้ระยะเวลาในการปรับปรุงประมาณ 160 วัน
คันคอ น้อยจับง่ายๆ
ชานพงษ์พุ่มพฤกษ์ถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน